ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี ริชบอย หากหัวร้อนก็ทักมา โดยที่หากว่าตอนนี้เนี่ยทักไปนะครับ แจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ยลด 10%ทันทีนะ
ครับ สวัสดี YouTube ด้วยครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ซึ่งปกติจะอัปเดตอีเวนต์ตลอดใน FIFA 22 นะครับ แต่วันนี้ไม่มีนะครับอีเวนต์เป็นทางด้านของซีรีส์ Squad Foundation นั่นเองครับ โดยเขาจะอธิบายว่า อันนี้เป็นซีรีส์แรกที่จะเริ่มเขาเรียกว่าเป็น Foundation Player Program นะครับ คือเป็นการปล่อยออกมาเรียงไปตั้งแต่ลีกฮอลแลนด์นะลีกโปรตุเกสแล้วก็พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนชิพหรือดิวิชั่น2นั่นเอง ซึ่ง Foundation Player เนี่ยจะเป็นอยู่ใน Objective Milestone แล้วก็ SBC นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมี 3 คนดังนี้นะครับ ดาวิดเนเลส โอเปนดา แล้วก็แม็กอินโตสอินโทชนะครับ ผมอ่านไม่ออก เอาเป็นว่าดาวิดเนเลสเนี่ยมาเป็นทางด้านของ SBC นะทุกคน ซึ่ง Milestone จะเห็นได้ว่าอยู่ไหนครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมี quest ที่ให้ทำโดยใช้ผู้เล่นลีกฮอลแลนด์นั่นแหละ คือมันมาเป็นลีกนะทุกคน ไอ้ที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้คือมันมาทีละชุดละชุดละชุดนะครับ เหมือนภาคที่แล้วเลย แต่ว่ามันจะมี SBC ดินักเตะดีๆของแต่ละลีกมาให้ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเห็นว่า เป็นการเอานักเตะลีกฮอลแลนด์นะครับ เล่น 6 เกมในโหมด FUT Friendly ชื่อว่า Football Foundation นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าใครรู้ก็เม้นบอกผมด้วยนะครับว่า Football Foundation เนี่ยมันทำการกุศลให้กับมูลนิธิอะไรนะครับ ผมรู้แค่ว่ามันคือ Football Foundation อาจจะเป็นมูลนิธิ Football Foundation ของต่างประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ก็นั่นแหละครับ อันนี้เป็น CB วิ่ง 82 ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ ดูความเร็วสิครับ ดูร่างกาย เดี๋ยวเราไปดูฟุตบินกันว่าพลังเป็นยังไงนะครับ ตัวต่อไปเป็นโอเพนด้านะ เป็นกองหน้านะครับ ก็เหมือนกันนะครับทำ quest ผ่าน อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ต้องเป็นการเล่น Rival หรือความยากบอทระดับ Professional นะครับ ชนะ 10 เกมด้วยผู้เล่น 7 คนลีกฮอลแลนด์นะครับ อันนี้เป็นการใช้ผู้เล่นฮอลแลนด์ยิงนะครับ 8 เกมใน Squad Battle ความยาก Professional หรือ Rival นั่นเองนะครับ โดยมีนักเตะลีกฮอลแลนด์ 7 คนขึ้นไป อันนี้เป็น assist 8 ลูกด้วยลูกโยน cross นะครับกด O นะครับ โดยในผู้เล่นลีกฮอลแลนด์ความยาก Professional หรือ Rival 7 คนสตาร์ทเริ่มต้นเช่นกันนะครับ ต่อไปเป็นยิงปั่น 8 ลูกใน Squad Battle ด้วยความยาก Semi Pro หรือ Rival ไม่ต้องสนใจครับว่าจะใครปั่น ส่วนใบนี้นะครับก็ใช้ฮอลแลนด์ยิงนะครับ 6 เกมนะครับ เหมือนเดิมครับในโหมด Foundation Football Assist 4 ลูกด้วยฮอลแลนด์โหมด Foundation Football 7 คนขึ้นไปนะครับ 10 ลูกด้วยผู้เล่นฮอลแลนด์นะครับโหมด Foundation 7 คนขึ้นไปนะครับชนะ 4 เกมโหมด Foundation ใช้ผู้เล่นฮอลแลนด์ลงเล่น 7 คนขึ้นไปเช่นกันนะครับสองคนนี้ผ่านไปไปดูดาวิดเนเลสนะครับ ซึ่ง EA ก็ได้พูดออกมาว่าเขามาจะมาแนะนำโหมดนี้นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เขาเริ่มทำซีรีส์นี้ มันนับเป็นหนึ่งอีเวนต์นะ แต่พวกเราแค่ไม่รู้สึกว่าเป็นอีเวนต์นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นคอนเทนต์ <coughs> คล้ายๆกับOne to Watch แล้วก็ Lou Baker นะครับ ซึ่งอยากอ่านกว่านี้ก็ให้เข้าไปดูที่ QR code นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แคป QR code เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปแปลให้ดูในไลฟ์ <coughs> ต่อไปนักเตะอีกคนหนึ่งที่อยู่ในเกมแล้วน่าสนใจมากๆ ก็คือดาวิดเนเรส เพราะว่า คือมันลิงก์ง่ายมันเป็น Brazilian แล้วก็ skill move 5 work rate อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ AI ดี ความเร็วสูง stat ดีเลยครับ stat ยิงก็เพิ่มขึ้นมาเยอะ แต่บอลสั้นดีมากเห็นไหมแล้วเลี้ยงคล่องความอึดใช้ได้ skill ยิงมี พวกเท้าน้อยแต่มี skill ยิงไซก้อยนี่โอเคเลย แล้วก็ค่าทำเนี่ย 85 กับ 86 บราซิล 1 เคมี 70 Team of the Week 1 เคมี 65 น่าทำมาเป็นสำรองแต่ค่อนข้างแพงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใน FUTBIN นะ ว่า มัน stat แต่ละตัวมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมจะดูให้ทั้ง สามตัวนี่ตัวนี้มาจากไหนครับ อ๋อ น่าจะมาจากใน quest ด้วยนะครับ น่าจะมี quest ใด quest หนึ่งทำแล้วก็ได้โอวูซูมาเป็นแบ็คขวาเนี่ยเห็นไหมฮอลแลนด์ ก็ ตัวนี้เท้า stat เกมรับ แค่ intercept น้อยครับ ใส่ shadow ไปก็สูงแล้วเนี่ย ทุกคนสายฟรีเล่นได้แน่ ๆ นะครับ ส่วนโอเพนด้านะครับ skill ยิงมีไหมมี skill ปั่นนะ เท้า4ความเร็วจัดจ้านมาก ค่าความเร็วแบบนี้ใส่ marksman แน่นอนครับ ยิงเต็มแล้วก็ จับบอล strength ดีด้วย ผมว่าตัวนี้พลังดีเลยนะครับ พลังดีเลย ถ้าจะใช้ก็ น่าใช้อยู่ เพราะว่ามันลิงก์กับ พวกไอ้พวกนี้ได้สายฟรีอ่ะทุกคนสายฟรี ต่อไปเป็นแม็ก อินโทชผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ เป็นเซนเตอร์แต่ physical ดีมาก 90 นะครับ ความเร็วนี่ไม่ถือว่าน้อยเลย ใส่ shadow เข้าไปก็เร็วอยู่เท้า 3 ถือว่าไม่ได้แย่สำหรับ กองหลังแต่มันเตี้ยไปนิดนึงแค่นั้นเอง ไปดูที่ดาวิดเนเลสอีกคนหนึ่งครับ ดาวิดเนเลสก็ stat บวกมาเยอะนะ boost มาให้เยอะอยู่ boost มาให้เต็มที่แล้วนะครับ EA ก็ ตัวนี้มันเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยอะถ้าทุกคนจะใช้อะครับ มันก็ใส่ได้หลายเคมี stat แบบนี้เอาฮอกก็ได้มันจะได้ลงตัวเนี่ย 90 หมดเลย คือความคล่องมันค่อนข้างสูงอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าทุกคน ไม่สนใจความเร็ว marksman ก็เป็นคำตอบนะครับ ส่วนใหญ่เขาใส่ฮอกกันนะครับ ผมก็เห็นด้วย ให้เร็วสุดไปเลยแล้วก็ยิงแรงด้วยนะครับ จะได้แบบ สมกับการเป็นปีกธรรมชาติหน่อย เออ นี่แหละครับ Event Foundation ถ้าหากว่ากลับมาดูในนี้ครับ ผมว่าเมื่อกี้ที่ผมตกไปตัวหนึ่งก็น่าจะ อยู่ในนี้แหละนะครับ อยู่ในนี้แหละ Foundation เนี่ยน่าจะอยู่ใน นี่มีหลายคนเลยมีผู้รักษาประตูด้วย แล้วก็มี แบ็คคนนี้นะครับทำไปได้3คนเนี่ย สายฟรีทำ quest หมดนี่ก็ได้4ตัวแล้วนะครับ เห็นไหม ก็จัดไป YouTube เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ดูอีกครับ ไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อน